วันนี้นะ เราอะจะมาปราบปีศาจ เราไม่ได้ปราบ Skibidi Toilet แล้ว เราจะมาปราบปีศาจกัน ปีศาจมันมีกี่ตัว ก็น่าจะประมาณสี่ตัวที่ลุงรู้มา ฮะ นี่ตัวแรกอยู่ต่อหน้าเราเลย ใช้ปืนใช้ยิงก็จบแล้ว เฮ้ย ทำไมมันยิงไม่เข้าวะ อุ้ย บอกแล้วมันกากเว้ย อย่ามาห้าวกับฉัน ตัวต่อไปเลยเพื่อน นายนี่เก่งที่สุดแล้ว วิว ฮ่าฮ่า ฉันเก่งสุดแล้วสินะ ต่อไปก็ตาแก ชึบ นี่ โอ้ พอแล้ว เออ โอ้ ตัวนี้หนักกว่า เพื่อน ตัวนี้โคตรหนักเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สปีกเกอร์ หมอนี่แกฆ่าสปีกเกอร์เพื่อนตูเหรอ เฮ้ย เป็นไงล่ะ โย แกตายไปซะ ฆ่าสปีกเกอร์เพื่อนรักฉันเหรอ เออ แขนฉันขาดเลย มาถึงบอสแล้วสินะ หวัดดีไอ้บอส ได้เวลาตายของแกแล้ว เอาตายหมดแล้วเหรอตูนี้ ไม่เป็นไร ตูไม่กลัวหรอก ตูเป็นร่างอัปเกรด ฮ่าฮ่าฮ่า โย อิว ฮะ อะจึ๊บ เอ้า ยิงไปเลยค่ะ นี่แน่ น้อย ปืนข้าจงมา สังหารมันเดี๋ยวนี้ นี่แน่ เย้ อะจึ๊บ